สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา เอาชีวิตรอดกับฮีโร่บรายนะครับ ก่อนอื่นเราต้องเตรียมชุดเกราะ แล้วก็ อะไรก่อนแต่ แต่มันก็แปลกหน่อยเพราะผมแปลงร่างเป็นฮีโร่บรายไอ้นี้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  เตรียมไว้เลยเตรียมไว้เลย เราจะมาไถหัวปอนกันนะครับเออเออ เดี๋ยวเตรียมไว้เลยครับหมดชีวิตรอด เอา เอิมเอิม เอาเลยเอาเลยฮีโร่บายคิดว่ามาก็มาเลยครับเออ เอาเป็นเหี้ยอะไรวะเนี่ยโอ้ โอ้บักครับบักครับขอช่างมันครับผม เตรียมใจไว้แล้วเออ โอ้ยเหี้ยโอ้โหเหี้ย อัญเชิญแล้วครับเออ ไม่ต้องห่วงหัวใจผมมีเยอะก็ ก็คนมันเก่งครับหัวใจผมมีเยอะเออ ก็รักเธอทำไมเอา ฮีโร่บายมันคิดมาก็มาเดี๋ยวหัวใจกูมีเยอะนะ เออ ถ้าอยากเล่นมดก็ไปโหลดเอาครับ เออเออ มาดิมาดิครับมาดิมาดิ เออมาดิครับมามา มึงคิดว่ามึงเก่งนะเก๋อมึงเก๋าว่าเก๋อไอ้เหี้ยเก๋าว่าเก๋อ เก๋าเหรอเสานั่นเก๋าอะไรอืมทำได้มึงแม่งเลยเหี้ย ไปไป เออ มาดิมามาดิมาดิมาดิครับมาดิครับ ไป ถ้าใครอยากเล่นมดนี้ก็ ไปโหลดเอาครับ ไปเลย ไปโหลดเอา เดี๋ยวผมไม่ทิ้งลิงก์ให้นะ ไปโหลดเอาเลยไอ้มดเนี่ยมดเนี่ย มันมีใน Play Store อยู่พิมพ์คำว่า มดมาครับฮีโร่บลาย ไม่ตายหรอกครับกูไม่ตาย โอ้ไม่ตายครับ ไม่ตายอ่ะครับไม่ตายอ่ะครับมาดิ มาดิไปติดพิษอะไรไม่รู้ ได้ยินเสียงไหมครับได้ยินเสียงอะไรไหมครับเออเออมา มามามา เออได้ยินเสียงไหมครับ มาดิควายมา มาดิครับมาดิครับเออมาดิอุ้ย เกือบเกือบ อืม อะไรของมันอุ้ยข้างหลังหลังหลัง อะไรวะเนี่ยไอ้ที่อะไรของมันเนี่ย อุ้ยฮีโร่บายตัวนี้โหดสุดโหดมาก ไอ้สุดโหดอะ เป็นอะไรเนี่ย ไอ้ฮีโร่บายตัวนี้สุดโหดนะเออสุดโหดสุดโหดเออ กล้อง สุดโหดนะครับสุดโหด สุดโหดนะครับเอาชีวิตรอดกับฮีโร่ไม่มาครับไม่มาครับ ยังไงกูก็ไม่ตายหรอกเลือดกู เยอะเลือดกูมันเยอะเออ เลือดกูมันเยอะ เออเลือดกูมันเยอะมาดิมาดิครับ เฮียข้างหลังข้างหลังมึง แล้วของมันเลยฮีโร่บายกู จะได้รับพลังจากฮีโร่บายตัวอื่น อืม มาดิครับมา เอ้ยได้ยินเสียงอะไรแล้วครับได้ยินเสียงอะไร มาดิครับมาดิครับเออ เป็นอะไรฟิกไอฟิกเป็นอะไรไอติวติว มาดิติวเรื่องอะไรวะครับเออมาดิ มา โอ้ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วขอลาไป ขอลาไปก่อนได้ไหมลาไปก่อนได้ไหมไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วโอ้โห ไม่ไหวแล้วครับลาไปก่อนได้ไหมครับเออโอ้โห ผมไม่ไหวกับ